สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้น้องมังกรมาเล่นแรงนะครับ อาจจะตัดมาตอนที่ เกมเริ่มไปสักพักแล้ว เพราะว่า โอ้ my god
ของอยู่นี่
โอ้ my god โทก้อน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ใครเอาโทก้อน มาเอาโทก้อน
ของอยู่นี่
โทก้อนให้ ไปเราไปกันนะ โอ้ my god ไปจ้า เราไปตู้ก่อน มีคนเหรอ อ้าวไม่ขึ้นด้วย ไม่เป็นไร จะเปิด หรือไม่บอก เปิดแล้วค่ะ ไม่เป็นไรทุกคน อ๋อไม่ได้เปิด ไม่มีเสียงด้วย เดี๋ยวจอดก่อนทุกคน เดี๋ยวจะเจอคนอยู่ข้างหน้า เรา
Double kill. Triple kill.
ยิงคนก่อน เอาไม่นะ ขอพันยาก่อนนะทุกคน
ของอยู่นี่
Quadra kill.
ไปทุกคน เราไปกันต่อ ดูทุกคนเรายิงคนเก่งมากไหมอ่ะ เราก็คิดว่าเราเก่งอยู่นะ ทุกคน อย่าไปสนใจเลย ว่าแพงหรือไม่แพง ที่รู้คือไปกันต่อ ปึ้ง แม่ เจ็บซะด้วย
ขอของหน่อย
โอ้ มันยิงได้ไงวะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย อู้ทุกคนแล้วนะ6 คิวอ่ะ ตึงไหม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
จบได้ไม่สวยเลยทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเกิดเลยนะ